ตัดเลยเลย
ใช่ไหมอะไร
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
หยิบมาผิดป้ายเหรอ
ผิด ที่บอกแล้วว่ามันจะมีเหลืองเล็กกับเหลือง ZUB
ไปเอามาใหม่เลย แป๊บหนึ่งคุณพี่ผิดพลาดทางเทคนิคเอาไปด้วยกันเลยไหม น้องหยิบมาผิดคุณพี่
เดี๋ยวเข้ามารอกันก่อน
มาแล้วเนี่ย10 กว่าคนอ่ะปะ พาไปทัวร์ก่อน ไปเลยจ้าน้องมุกวันนี้พาไปไหนคะ <laughs> หยิบมาผิดคุณพี่ เดี๋ยวจะพามาทัวร์โกดังนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่าง ต็อกเองไม่ต้องพรีค่ะ
ใช่ไหม ZUB ไหม
คือเนี่ยพี่เวลาเราจะรีวิวอ่ะเราก็จะไม่เห็นนะคะนี่ <laughs> เนี่ย เราก็จะให้น้องขึ้นไปหยิบอย่างนี้เลย
ไหน ZUB วะ เออ
เราหยิบมาผิดป้ายนะทุกคน
จะเทสป้ายนี้ไงมาใหม่
ใช่คือของมาใหม่นะคะเราก็จะเปิดเทสให้ในเนี่ยคือไม่เห็นหรอก
ไม่รู้ข้างใน
อันบนสุด ลูกบนสุดเท่านั้นนะอันไหนหยิบง่ายสุดก็หยิบอันนั้นนะพี่
หยิบง่ายที่สุด
เยอะแยะเลย ขายไม่ทันละพี่ ไป ผ้านวมลูกค้าจะเอาผ้านวม ไปใหม่ หยุดทุกวันที่1กับ16นะคะ มาจ้า ลูกค้ายังสั่งออเดอร์กันอยู่เลย วันนี้แบบ ขายดิบขายดีกันจริงๆ เปิดเลย
ขู่อยู่ คำรามอยู่ครึบครับครึบครับ
คำรามนะ
ดีดตาเลย
ตาแตกนะตาแตกบอกไว้ก่อน
แน่นจัดดีดเข้าตาไปเลย
เซตเตอร์คอกลมคุณพี่ไปเหลืองมา ของมาใหม่เยอะมาก 3,500 นะคะป้ายนี้
ยายหมอน ยายหมอน
เซตเตอร์คอกลมเซตเตอร์ไม่มี hood ไม่มีหมวกนะคะ มีไหมคะตอบกลับด้วยอย่างลูกค้าเอาอย่างหน้า
ตัวนี้ Quicksilver จะมีคนที่ตามหาที่เป็นคอแบบเนี้ยเห็นปะ ส่งรูปมาอยากได้แต่คอแบบนี้ล้วนๆ
คอแบบนี้เหรอ ไม่มีเนาะ
รวมนะคะขอบอกก่อนเนี่ย
ไม่มีหมวกซิปสวมรวมกันนะจ๊ะ
แต่ ผ้าดีนะเนี่ย สีสดอยู่
นี่ใช่ไหมคออย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ย ลูกค้าแบบว่า
หรือเขากำลังฮิตกัน
เป็นคอแบบ
คอตั้งเหรอแล้วคอตั้งคออะไรลูกค้า เด็กๆน้องๆอาจจะฮิตกันไงเธอกางเกงแม่บ้าน
แชมเปี้ยน อู้ เลิศอยู่นะ
แชมเปี้ยน 3,500 บาทคุณพี่รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ แชมเปี้ยนปักพี่เอ้ย
ปาก ปากโบก
ให้รับรีวิวมาเลย บิลลาบอง
โคลัมเบียนะตัวนี้ จะเป็นชายหญิงรวมนะคะก็คือจริงๆก็ใส่ได้ทั้งชายและหญิงอยู่แล้ว
ใครจะรับพิมพ์รับได้เลยคุณพี่จ๋า
ผ้านุ่มนิ่มนะ ใส่สบายนะคะไม่ถึงกับแบบ หนาจนใส่ไม่ได้นะลูกค้า
ใส่ได้แบบทั้งปีนะเธอฉันคิดดูละ
โอเบ
โอเบก็มาว่ะลูกค้าเอาอะไรเนี่ย 4,000 กว่าบาท 3 กระสอบ
สามกระสอบ
เสื้อขาไซส์
ถึงแท็กซี่ปะ ฝั่งนู้นเลยจ้ะสุดเลยใช่จ้ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมสุดนู่นเลยเนาะ
เออ
J&T ใช่ป่ะเออ พี่นึกว่าบอกลูกค้าบอกเขาผิด เนี่ยลูกค้าใครชอบสไตล์นี้จัดไป
4,790
ผ้าสะอาดอยู่นะ
ใช้ได้เลยคุณพี่
สดสะอาดอยู่นะจ๊ะ ใครหาแนวนี้ จริงๆอ่ะเราจะขายกัน3,700นะลูกค้า
ใช่
แต่ของเยอะเอาไปเลย
3,500พอจ้ะ
1,500ก็พอ ขายไวๆไป โอ้อะไรเนี่ย
สมุทรปราการ ไกลไหม
สำโรงอ่ะ
ค่ารถประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้แหละ400
ถ้าส่งแท็กซี่อะนะ
300 กว่า 400เพราะว่า ถ้าเขาส่งเอกชนมันก็600ใช่ไหมล่ะ
อืม
สวยจังโปโลตัวนี้
อย่างหล่อเลยอ่ะอุ้ยพี่งานสะอาดนะงานใช้ได้เลยนะคะ
ไม่แล้วเหรอเอเราก็ซ้ำก็เปล่าวะ
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว แซมเปียนค่ะแซมเปียน
มา แชมเปี้ยน2ตัวฝาแฝดงานปัก
แปดนะเนี่ย
แพงนะลูกค้าแบบเนี้ยในช็อป 3,000 บวก ต้องดี
โอ้โหแพงกันนะเธอถ้า3,000 บวกอ่ะ
ถ้าเป็นงานปักมันจะแพง เมื่อคืนโอ้โหเย็บตาเหลือก รอตั้งแต่ต้นไลฟ์มันเอาลง ท้ายไลฟ์ มีทั้งสีพื้นด้วย
สมุทรปราการค่าส่ง150เนาะ
ก็ถ้า150 3ลูกก็450
เดี๋ยวบอกเขาก่อน
แต่ไม่รู้ว่า150จะมีไหม
ไม่มี
เพราะว่า
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้สั่งแพ็ค
200ฉันดูแล้ว
ดูค่าใช้จ่ายค่าส่งต้นทางมันไม่เจอ 150
ไม่ดูแล้วที่ เรากรุงเทพ
ค่ะ
200
ค่ะ ซิปสวมรวมกันนะจ๊ะ
แท็กซี่มันจะประมาณกี่บาท
ไม่แต่ถ้าตอนนี้รถติดแล้ว
อืม
ช่วง
หรอ
H&M 500น่าจะมี ก็พอกันน่ะ
ใช่แต่ถ้าตอนนี้ก็จะมีทางเลือกแล้ว
อุ้ยลูกค้าสั่งของกันอยู่เลย
แล้วก็
โอนมาแล้ว3 ลูก
แต่ถ้าเขาจะให้ส่งตอนเช้าไหมล่ะ
ไม่แน่
ลองถามดู เพราะว่าตอนนี้ถ้าฝนตกก็รถก็ติดทีเนี้ยไปไหนไม่ได้เลยนะแบบช่วง
ฝนตกอ่ะ ช่วงนะรถติด
อุ้ยสีชมพูแบบสวยเลยนะเธอ
พวกเนี้ย งานแบบ ขายได อยู่แล้วสีพื้นก็ขายได้นะคะ บางคนอยากได้สีพื้นล้วนนะ
ไม่มี
ขอแบบขออยากได้สีพื้นล้วน คัดให้หน่อยนะคะสีพื้นล้วนอะไรอย่างเงี้ย
ซาร่าตัวนี้น่ารักมากเลย
ซาร่าลูกค้า มีแบรนด์นะคุณพี่ ไปคัดไปแยกเอาได้เลยนะจ๊ะ
หน้าหนาวเนี่ยลูกค้าใกล้จะถึงแล้วนะคะจริงๆขายดีมากนะ
เนี่ยเข้าแล้วเนาะ
ฮาเล่ว่ะ
จริงเหรอ ว้าวฮาเล่ผู้หญิงมาคุณพี่
ฮาเล่ผู้หญิง ฮาเล่
ใส่แบบนี้ใช่ไหม ตอนท้ายไอ้หล่อไม่สวยดีนะ
ปะ ว่า
เออ
โปโลตัวนี้น่ารัก
โมโล
อุ้ยดูดิดูสีแบบสีสดมากอ่ะทุกคน
มาโบโลมาโบโลค่ะเคยดูชื่อของ
อืมเธอ
มาโบโลมาโบโลไลท์
ใช่
เห็นแล้วควันออกเลย
มาโบโลมาโบโล ใครอยากได้คอกลมนะคะจัดได้ ใครจะเอาฮูดก็จัดได้เลย งานสะอาดนะคะลูกค้า เกรดนี้ เรท 3,000 บวกเนี่ยงานเขาจะค่อนข้างสะอาดแล้ว ถ้า 2,000 ลงไปอ่ะลูกค้าเอ้ยคนละเกรดละ
คนละเรื่องเลยนะพี่
H&M คนละเกรดนะ ลูกค้าจะหาว่า
อุ้ยสวยจัง
ทำไมเห็นบางที่เขาขายร้อยเอ้ยร้อย พันไปปลายหรือ 2,000 ต้นๆอย่างเงี้ยมันคนละเกรดนะ
อุ้ยสีเขียวตัวนี้ก็แบบ สวยสวยเด่นเป็นสง่าคุณพี่
บางคนไม่เข้าใจ คิดว่าเหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนนะจ๊ะเกรดมีเกรดอยู่แล้วคุณพี่
เกรดนะลูกค้าลูกค้าเกรด
แล้วได้ว่าเคนโซ
ตกใจ แต่เหมือนมาก
มาซะหน้าเสือเลยนะเธอ
ทอมมี่ ทอมมี่อย่างสวยเลยตอนนี้ คลาสไซส์ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคุณพี่
ทอมมี่
ทอมมี่จ้า
เพิ่งตกนะคะขอรีวิวก่อนค่ะ
กลัว
ไม่กลัว
น่าจะรออยู่อะโอเคแล้วก็
สวย มันใช้ได้ลูกค้าถ้าพูดถึงว่าความสะอาดนะคะ
คัดแยกสบาย
ถ้ามันสะอาดมันจะขายง่ายไง โอ้ยขู่คำราม
พิงอู้สีสวยนะพี่ ขอบคุณค่ะ คุณพี่มหาการุณิโกโอ้โห
ชื่ออ่านยากจัง
ชื่อแบบเฟี้ยวมากพี่
น่ารักเนี่ยนะ
เสื้อครอบไงเธอจ๋าเด็กวัยรุ่นชอบนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว
สาวๆอ่ะ อุ๊ย ฟ้าแลบฟ้าแลบ ฟ้าแลบแลบแลบ ใส่หมวกแก๊ปเดินกุ๊บกับ
กุบกับกุบกับ
รู้เลยนะ
ยุคไหนอะเนี่ย
อายุเท่าไหร่
FC FC ที่เพิ่ง
ตกได้นะไม่อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งร้องอะไรขนาดนั้น
อุ้ยอุ้ย
ฟิลล่าอย่างสวย
พรุ่งนี้ส่งให้ลูกค้าก็ได้เธอ เขาบอกว่าตอนเย็นก็กลัวรถติด
ติดอยู่แล้วเพราะฝนกำลังจะตกแล้วจ้าตอนนี้ ฟิลล่าลูกค้าโหแชมเปี้ยนฟิลล่า ทุกแบรนด์มีให้ลุ้นนะคะ
เดี๋ยวฉัน
ออกมาออกน้อยแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะ
คีย์ออเดอร์ไว้ก่อน เขา อุ้ยวินเทจมากตัวนี้ เนี่ยคอแบบนี้แล้ววินเทจลูกค้าก็เอาไปแยกไปคัดทำราคาได้อีกนะ
แต่ที่จริงแล้วแต่ว่าแบบบางคนเขาก็ชอบพื้นล้วนแบบไม่มีลาย
โอนมาแล้ว3ลูกจ้ะ
H&M ตัวนี้น่ารักมูนี้
H&M มิกกี้หรือเปล่าเธอ ใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลยนะคุณพี่นะอุ้ย ฟ้าแล้วแป๊บๆแล้วพี่เอ้ย
แขนยาวแบบนี้ขายได้นะลูกค้าเอาจริงๆไม่ต้องรอหน้าหนาวก็ขายได้ รู้จักของ
ชากอบชากอบ อุ้ยเนี่ยปักปักวินเทจ ปักอย่างนี้คือวินเทจจ้า
เท่ดีจัง ตรงนี้ก็ซัมมี่นะ มีตัด โตมิ โอ้ฟิลล่า2ตัวแชมเปี้ยน2 ตัวนะ
โอ้ยสีแบบ
อุ้ยสีละมุนนีมาก
สีแบบว่าสีแบบลูกคุณมากเลย
ใครได้หัวได้แบรนด์ก็คัดแยกทำราคานะคะ จริงรุ่นนี้ต้นทุนมันเท่าไหร่ไม่ถึง30 บาทเลยนะพี่ว่า
เดี๋ยวฉันหารให้เองจ้าแบบหนึ่ง
30 บาทเนาะ 30ที่เขาขาย60ได้60 69 80
10 80 ก็ได้นะอู้หูเสียวเสียว
ถ้าสวยๆก็80ถ้าแบรนด์ก็200-300ได้อยู่แล้วนั่นน่ะ
3,500หารกี่ตัวนะประมาณ 120ตัวเนาะ29
แชมเปี้ยนฟิลล่า
บาท30ไป
เนี่ย30
เสื้อกันหนาว30หาที่ไหนก่อน
สภาพดีนะไม่ใช่แบบ เปื่อยยุ่ยนะลูก
เดี๋ยวเขียนบิลเงินสดให้เขาด้วยนะแพท3 ลูกพรุ่งนี้ส่งแท็กซี่ เนี่ยลูกค้าใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยอุ้ยไปเทขายต่างจังหวัดน่าจะมันนะ แบบยกก้อนขายเลยอะเธอ โอ้ยเสียวหลังเสียวคอไงไม่รู้
ก็ร้องอยู่บนหัว ยูนิคอร์น
อุ้ยเท่จังเลยอะ สนใจไปเอาแน่จ้ายินดีค่ะคุณพี่กราบขอบพระคุณมากนะคะ
มาได้เลยนะจ๊ะ
คือ เราเปิดทุกวันนะคะหยุดแค่วันที่1กับ16นะคะเผื่อเราจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่30 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณพี่ <laughs> กรี๊ดเผลอๆแบบเรากรี๊ดปุ๊บเราสลบอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ไง
เราอยากไปเปิดเผย ตัดครับ
โคโลราโด
สีนี้น่ารักมากเลย นะ
ได้ไปไหนแล้ววะเบ
แบ่งออกเป็นสองข้างเลยเธอ ให้ลูกค้าดูเผื่อใครอยากได้กระสอบนี้นะคะ มา เจน เอาแบรนด์ธรรมดาวางข้างบนก่อน เดี๋ยวไอ้แชมเปี้ยนกับ อุ้ยแชมเปี้ยนฟิลล่าเดี๋ยวไปวางข้างล่างเอง
โตมงโตมี่นะ
ทำเป็นแถว4 ตัวก็ได้นะเนี่ยเธอ ได้ไหม3 ตัว จะ3 ตัว โคโลราโด ดูวินเทจดิตัวนั้นอะ
กี่ตัวสามตัว
3 ตัวได้ไหม
จบแล้ว
3 ตัวไปเลยจ้ะ
แรงรุนแรง
ใช่ ใครจะรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวเลยนะคะคุณพี่รีวิวให้ดูทุกตัวเลยจ้ะ ทอมมี่คอปกอุ้ยลูกค้าใครเอาไปซักรีดนะอุ้ยเดี๋ยววะ
ลาเลย
ฉันเนี่ยสิเนี่ยยืนนอกเลยเนี่ย สาบานไว้เยอะป่าวะเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกยังไงก็มีเพื่อน
ไอ้มุกกันนะ
อยู่ด้วยกันเยอะขนาดนี้
เอาฮาร์เลย์
เอาไว้ฝั่งนี้เหรอ
ไม่ไม่เนี้ยตรงกลาง เอาฮาร์เลย์ไปให้เธอ
ฉันมีแชมเปี้ยน2ฟิลล่า2ฉันจะเอาวางข้างล่าง
ข้างหลังเนาะอย่างนี้เนาะ
ข้างหน้าก็ได้เอาสอง
ฟิลล่าโลโก้เล็ก
ได้ยัง อยากได้กระสอบนี้บ้างทักเลย ได้ทุกตัวจ้ะ
โน้นกัน
เอามาถือว่าโอเบออกไป
โอเบก็วางตรงนี้ก็ได้
ปีกแล้วใช่ไหม
แฮทวางเลย
ใครรับจ้าส่งฟรี
อุ้ยได้ทุกตัวนะคุณพี่ เธอยกแขนขึ้นให้หน่อย ทับมาเลย ทับเลย ต้องเอาไปซักเอาไปรีดนะจ๊ะพี่เสื้อผ้ามือสองแล้วมันจะดูใหม่
ดูดีดูขายแบบ ขายได้ราคาดูน่าซื้อน่าจับ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่ค่อยอยากซักรีดอ่ะพี่ต้องไปซื้อพวก งานคัดเนาะที่พร้อมขายหรืองานมือหนึ่งนะคะ แต่ใครแต่มันต้นทุนมันต่างกันอยู่แล้วพี่ชอบตัวนี้จังเลย
น่ารักนะก็ตัวเนี้ย
ฉันจะวางยังไงแล้วเธอป้ายมาไหน นี่เหรอ
ไม่อันนั้นน่ะมันเห็นไงแต่อันนี้มันไม่เห็น
เผื่อใครจะรับกระสอบรีวิวนะคุณพี่ แบรนด์ก็มีให้ลุ้นบ้างนะคะกริบ โปโลทอมมี่ลูกค้าเอ้ยข้างบนวินเทจทอมมี่2ตัวฮาเล่ โอเบฟิลล่า2ตัวนี้น่ารักมากตัวข้างล่างคือสีชมพูนมแบบพาสเทลพาสเทลนะคะใครสนใจนะคะพี่เสื้อกันหนาวเสื้อสเวตเตอร์ไม่มีหมวกนะคะซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้แคปหน้าจอได้เลยจ้ะ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะใครซื้อเยอะๆทักมามีราคาน่ารักให้จ้า